สองร้อย
ตอนแรกเขาให้นี่มาให้หัวใจส้มแต่ตอนรอบสองเขาให้นี่ให้ดอกกุหลาบ
โอ้ โอ้อยู่ตรงนี้โอ้ไม่เห็นนะ
นะ อ่ะเข้ามากันได้เร็วเข้า นะ สงครามมันกำลังจะขยายตัวมากๆเข้ามันก็ลามมาแหละ เราเองถึงแม้เราอยู่คนละขั้วโลกเราก็เจอเชื่อเถอะเพราะตอนนี้ภัยเศรษฐกิจอะที่เราเจอเจอตอนนี้คนไม่มีเงินไม่มีทองเนี่ยใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยก็เพราะว่าปัญหาคือว่าพอสงครามมาคนมันไม่มีเงินจะใช้จ่ายกัน ว่ากันตามหน้าเลยนะไม่มีโกหก นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าภัยมหาสงครามนี่เป็นในอยู่ในพุทธพยากรณ์นะครับไม่ไม่ได้ผมไม่ได้พูดส่งเดชนะครับนะพูดจากคำพยากรณ์ของหลวงพ่อสมชายเขาสุกิมนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับแล้วก็ หลวงปู่คำพันธ์นครพนมแล้วก็หลวงปู่ชื้นวัดยานเสนท่านได้เขียนไว้ว่าภัยมหาสงครามนิวเคลียร์จะเกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันมีการทดสอบนิวเคลียร์หลายพื้นที่ไงโลกเนี้ยคนบอกว่ายุคสงครามมันไม่มีหรอก แต่ถ้าไม่มีแล้วมันจะผลิตอาวุธขายกันทำไมแปลกไหม เนอะคนเรามันก็ค้านกันนะเนอะทั้งๆที่ว่าของมันยังดำรงอยู่ไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังอยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะนะ เอาเข้ามากันนะครับนะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ นะเออ ใครจะถามอะไรจัดของขวัญเข้ามานะครับนะหนึ่งชิ้นนะ นะครับจัดเข้ามานะ หนึ่งชิ้นนะก็มีหัวใจส้มนะดอกกุหลาบอะไรเงี้ยจัดมาแล้วกันนะเดี๋ยวจะดูให้ นะหนึ่งคำถามต่อของหนึ่งชิ้นนะจัดมาเลย มาครับนะกดแชร์กันออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ มีเวลาให้ไปสวดมนต์ให้ไปเจริญสติกันไว้นะครับนะมันไม่มีใครช่วยเราได้นะถ้าภัยมหาสงครามมานะ เออ นะ สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติพุทธามาอาอุนาโมพุทธายะเวรทายโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติ